คุณเอ๋สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
คุณเอ๋อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เออ
อืม
วันนี้มีอะไรยังไงจะมาแชร์คะคุณ
ความรักที่เป็นอยู่ตอนนี้มัน toxic มากเลยอะค่ะ เราเนี่ยคบกันมาเข้าปีที่สามแล้วนะคะ
ครับ
อือฮึ
คือเหมือนกับว่าเพิ่งมาเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ครับ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปในทางที่กลับกันไปเลยอะค่ะ
ยังไงฮะ
คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยเจอกันผ่าน Facebook ก่อนนะคะ แล้วก็คบกันตอนนั้นเขาเรียนค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็มีสังคมเพื่อนเยอะ แต่ตอนนั้นหนูทำงานแล้วนะคะ เขาก็เผอิญว่าเขาอายุเท่ากันค่ะ
เขาอายุเท่าไหร่ เท่ากันเลย
ค่ะ
แล้วเผอิญว่าเพื่อนเขาเนี่ยรู้จักกับหนู แต่ว่าไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะคะ เหมือนกับเพื่อนเขาก็ไปพูดเป่าหูเขาว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะ แบบเราเนี่ย
อืม
ไม่ดีด้านนั้นด้านไหน
ทุกด้านนะคะ แบบเหมือนประมาณว่าเออเคยคบกับเพื่อนเขาอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแฟนเราก็เลยไปฟังเขา
อ่า
แต่เราก็ทำให้เราเลิกกันไปช่วงนั้น แต่เราก็ติดต่อกันตลอดนะคะ จะเป็นช่วงนั้นที่ว่าเลิกกันไปปีนึงเลยค่ะ แล้วก็แต่ติดต่อกันตลอดจนเขาเนี่ยมาฝึกงาน
อือฮึ
แล้วก็ทำให้เรากลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งทำให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันแรกๆเขาดีมากค่ะ เขาหาเงินได้เท่าไหร่เขาก็ให้เราหมด
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรที่ปิดบังเราเลย จนมาเมื่อปีนี้แหละค่ะ เข้าปีนี้เลย ก็เปลี่ยนไปเลย เป็นคนละคน คือว่าไปเจอเพื่อน เจอสังคม จากที่เคยอยู่ด้วยกันกลับบ้านห้าโมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าแทบจะไม่กลับบ้านเลย
แทบจะไม่กลับเลย
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือกลับมาก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็กลับมาก็ตีสองตีสามก็คือเราก็หลับไปแล้ว
อืม
จนทำให้เราเนี่ยกลายเป็นโรคซึมเศร้าที่ว่ากลัวเขาจะมีคนอื่นค่ะ แล้วก็พอเราป่วยเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราป่วย แต่เขาไม่ได้สนใจอาการที่เราป่วยเลย เขาพูดทำร้ายจิตใจเราสารพัดเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาทำร้ายจิตใจเรามาก แบบพูดว่าเราเป็นบ้าเป็นประสาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยัง
อืม
อ๋อ
อยู่กับเขา
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าเรารักเขาอะค่ะ แต่ใจหนึ่งตอนนี้ก็คือไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้อยากจุดจุดนี้แล้วอะค่ะ
อืมอืม
แล้วมันเป็นบ้านใครอะคะที่อยู่ตอนเนี้ย
เช่าร่วมกันค่ะ
ครับ
เช่าร่วมกันอืม
อืม แล้วแล้วมันมีอะไรมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราไม่มันออกไปไม่ได้ล่ะอืม
ออกไม่ได้เออ
คือตอนนี้เขาก็ support เรื่องการเงินเราด้วยค่ะ
ฮะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆ
อ๋อ
อืม
หลักๆเป็นเขาที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้ทำงานไหมคะ
ทำค่ะ แต่เหมือนเราก็ต้องส่งทางบ้านเรา
แล้วค่าใช้จ่ายอะไรที่เขารับผิดชอบเป็นหลักฮะค่ากินค่าน้ำค่าไฟในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เขาจะออกค่าใช้จ่ายแทบทุกอย่างเลย คือเขาก็พูดนะคะว่าไม่ให้หนูออกค่าใช้จ่ายอะไรเลย เขาจะเป็นคนออกเอง แต่พอมีเรื่องทำให้เราทะเลาะกัน เขาก็จะเป็นคนพูดว่าฉันเป็นคนออกค่านู่นค่านี้นะเธอไม่เคยช่วยฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อ่า เอาพอยนี้มามาเถียงอืม
อืม ก็กลายเป็นว่าเราไปพึ่งพาเขาอะเนอะ
อืม
ใช่ค่ะ
อาการของเราหนักแค่ไหนครับเวลาที่ทะเลาะกับกับแฟนเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนครับ
ถึงขั้นที่เราต่างคนต้องอยู่คนละที่เลยอะค่ะ เพราะว่าเราร้อนกันทั้งคู่
อืมอืม
อ๋ออารมณ์ร้อนทั้งคู่มีทำร้ายร่างกายกันไหมครับ
อืม
เคยมีครั้งหนึ่งค่ะ
คือใครทำร้ายใครฮะ
ยังไง
มันก็เริ่มจากการที่เถียงกันนี่แหละค่ะแต่ว่ามันต่างคนต่างแบบชนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่าร้อนทั้งคู่ร้อนทั้งคู่
แล้วมันก็ทำให้เกิดโมโห
ก็คือตีกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อกี้เอ๋พูดเกริ่นมาเรื่องของโรคซึมเศร้านี่คือ
อืม
อันนี้คือไปหาหมอแล้วก็หมอก็วินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นโรคซึมเศร้าเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมทีนี้คุณหมอได้บอกสาเหตุไหมว่ามันมาจากไหนแล้วมันจะมีวิธีทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงคุณหมอบอกไหมฮะ
คุณหมอบอกค่ะ เขาบอกว่าให้เราออกมาจากจุดตรงนั้นที่ว่าเราอยู่ในสังคมแบบนี้แวดสภาพแวดล้อมแบบนี้
อืม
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 หนูอะพยายามแล้วนะคะ ที่ว่าจะออกมาคือเราเคยเก็บผ้าหนีเขาไปรอบนึงแล้ว แต่เราก็ใจอ่อนให้เขาอยู่ดี
สุดท้ายเป็นเราที่ใจอ่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใจอ่อนยังไง
ก็คือ
คือเขามาง้อเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ เขาอะมาง้อเราตลอด แต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อน เขาจะพูดว่าก็ไม่ได้ยื้อนะ อยากไปก็ไป แค่พูดให้เพราะว่าเป็นห่วง
อืม อืม
เฉยๆประมาณนี้ค่ะ
แล้วที่เราใจอ่อนนี่คือใจอ่อนเรื่องอะไรรู้สึกว่าเขาน่าจะทำตัวดีขึ้นก็พูดอย่างนี้ป่ะ
อืม
ใช่เขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงตัวจะกลับบ้านให้ไวขึ้นแต่ก็ดีไม่ถึงสามวันนะคะ
อ่า
หลายครั้งใช่ไหมที่เขาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบคาราคาซังแบบนี้มาเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
ซึ่งแปลว่าเราก็รู้แล้วว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่หนูก็เอาตัวเองออกจากตรงนี้ไม่ได้สักที
เคยมานั่ง list ถามตัวเองเป็นเหตุผลไหมว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราไปจากคนคนนี้ไม่ได้นอกจากเรื่องเมื่อกี้เรื่องเงินเรื่องแรกละที่ยังต้องพึ่งพาเขาอยู่เรื่องเรื่องเรื่องที่สองคือเรื่องอะไร
ก็น่าจะเป็นนิสัยที่ปรับกันไม่ได้ค่ะ แล้วก็เรื่องที่เขาว่าเราแรงๆด้วย เขาจะเป็นคนปากหนักตลอด
แต่ทีนี้คำถามของพี่เฟียสคือมันก็ดูเป็นเหตุผลที่น่าจะทำให้เอ๋ออกมาได้นี่แต่
ทำ
อืม
อะไรที่ที่ทำให้ออกมาไม่ได้นอกจากเรื่องเงินมีอีกไหม
คำพูดของเขาอะค่ะ ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะจะทำให้มันดีขึ้น
อืม
แสดงว่าเขามี moment แบบคุ้มดีคุ้มร้ายอย่างเงี้ยเหรอทะเลาะกันก็มาดีด้วยแล้วเดี๋ยวพออยู่ด้วยกันก็สามวันก็เป็นเหมือนเดิมอีก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เอ๋กำลังอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้แต่ออกไม่ได้สักทีแล้วก็เป็นคนใจอ่อนเองด้วย
อืมเอ๋ไม่มีเพื่อนไปให้ปรึกษาเหรอคะไม่มีคนคุยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยก็คือพยายามออกจากบ้าน พยายามอยู่กับเพื่อนนะคะ
อืม
เพราะว่า
อืม
คือเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วเราทำร้ายตัวเองอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบต้องออกมาจากบ้านของเรา
อืม อ๋อ
คือเราทำทำร้ายตัวเองเพื่ออะไรฮะ
อันนี้ก็มันเป็นความคิดที่ว่าเราเสียใจค่ะ เราพูดไม่ถูกค่ะ มันมัน
อืมอืม
มันไม่รู้จะไปลงที่ไหนอะค่ะ
คือทุกครั้งที่เครียดก็ทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อ เคยทำร้ายตัวเองหนักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับยังไงเอ่ย
ถึงกับเลือดตกยางออกอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อันนี้คือทำเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือว่าทำเพราะว่ารู้สึกเครียด
มันทั้งสองอย่างอะค่ะ มันก็อยากให้เขาแบบสนใจ เราอยากรู้ว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่า แต่ก็ไม่เลย
เขาก็ไม่สนใจ
อืม
ใช่ค่ะ เขากลับมาพูดว่า
อืม
เพราะเธอเป็นแบบนี้ไงถึงไม่อยากอยู่บ้าน
นี่ไงมัน
เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งหัวใจ
อืมอืม
นะ
ก็พิสูจน์เนอะว่าทำร้ายตัวเองไม่ได้ทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นเนอะ
สิ่งที่โดน อืม ใช่ไหม
นี่ก็คือพิสูจน์กับตัวเองหนึ่งข้อแล้วอย่างที่สองคือเหมือนกับเอไม่ได้รักตัวเองเลยเอทำร้ายตัวเองอยู่อ่ะ
อืม
อืมคือทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะนึกออกปะมันไม่ได้แก้ปัญหาด้วย
ผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาแบบที่เราคาดไว้ด้วยซ้ำเขาไม่สนใจเลย อ่ะ โอเค ตอนนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับ เอ๋เอ่อวันนี้ถ้าให้สักหนึ่งคำถามที่อยากจะถามพวกเราทั้งสามคน เอ๋อยากถามว่าอะไรครับ
หนูควรเอาตัวเองออกจากจุดจุดนี้ยังไงดีอะคะมันไม่รู้จะเอาตัวเองออกไปอยู่จุดไหนเลย
ออกไปอยู่จุดไหน ไม่รู้ออกไปอยู่ตรงไหนดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามใครก่อนครับ
เอ่อพี่เฟียสก่อนก็ได้ค่ะ
ให้เฟียสครับ
อืมคือจริงๆแล้วอย่างแรกคือถ้าเกิดว่าเราเวลาที่เรามีปัญหาคู่อะอย่างแรกที่พี่เฟรนนึกออกนะครับก็จะวิ่งกลับไปหา social support ที่อยู่ใกล้ที่สุดคนที่สามารถ support เราได้เอ่อทางใจอย่างแรกคือยังไม่ต้องทางเงินก็ได้บางคนอาจจะไม่พร้อมช่วยทางเงินอาจจะไปทางใจก่อนก็คืออย่างแรกคือต้องปรึกษาเพื่อน
อืม หาเพื่อนสักคนเนี่ย
คือเราเวลาที่เราอยู่ตัวคนเดียวแล้วเราอยู่ในสภาวะที่มันเคว้งคว้างบางทีใจเราไม่หนักแน่นพอมันถอยออกมาไม่ได้มันต้องมีเพื่อนคอยดึงคอยแบบคอยด่าเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ด่าทำร้าย
อืม ครับ
ค่ะ
จิตใจเรานะคือแบบเหมือนเพื่อนเพื่อนกันเตือนกันน่ะนึกออกใช่ไหมฮะ
มีปรึกษาเพื่อนไหมเอ๋
ค่ะ
อืมอืม
มีปรึกษาบ้างค่ะแต่เพื่อนเขาก็เห็นแต่มุมดีๆของเขาอะค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยไปเล่าเรื่องอะไรที่ทำให้ของคนของเราดูแย่
นี่เหมือนเป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมกันคือเป็นคือคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับแฟนด้วยถูกปะ
เออเป็นเพื่อนของหนูเองค่ะ
หรือเป็นเพื่อนของเราแต่ว่า
คือเราอ่ะดันไป
อืม
present ในมุมดีๆของผู้ชายให้เพื่อนฟัง
มุมดีๆ อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนก็เลยผู้ชายคนนี้ดีแล้วมึงอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเธอไม่แล้วเธอไม่เคยเปิดเรื่องจริงให้เขารู้อีกด้านหนึ่งเหรอ
ก็
เออเคยเล่าให้เขาฟังครั้งนึงเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็ไม่เชื่อเราค่ะเพราะว่าต่อหน้าเพื่อนแฟนเราก็ทำดี
อืม
ไม่ได้เป็นแบบที่เราพูด
เพื่อนก็คงจะอายุไล่เลี่ยกัน
เออ
ยี่สิบเอ็ดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อย่างแรกคือไปหาเพื่อนเนอะถ้าเป็น social support ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนช่วยไม่ได้ แล้วก็เพื่อนไม่เชื่อไม่คือคือเล่าแล้วเพื่อนก็ไม่เชื่ออย่างที่สองน่าจะเป็นครอบครัว
อืม อืม
พอจะคุยกับครอบครัวได้ไหมฮะ
ค่ะ พอจะคุยได้ค่ะเพราะเขาก็รับรู้เรื่องของหนูบ้าง
อืมอันนี้ก็น่าจะคุยสนิทกับใครในบ้านอ่ะ
สนิทกับยายมากที่สุดค่ะ
เออเคยคุยกับเรื่องนี้กับยายบ้างไหมฮะ
เออไม่เคยคุยเลยค่ะแต่เขาแค่รับรู้ว่าเราคบกัน
เอ๋พี่พี่เฟรดขออนุญาตถามนิดนึงทำไมถึงไม่คุยกับพ่อแม่ทำไมถึงคุยกับยายโตมากับยายยายเลี้ยงใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรงั้นก็คุยกับยายก็ได้อืม
เพื่อนที่ทำงานมีไหม
อืม
มีค่ะ
สนิทไหมคะ
เออไม่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะคะเหมือนกับว่าเราไปทำงานแล้วเราก็กลับเพราะว่าเราไม่ได้หมกมุ่นกับเพื่อนร่วมงานเลย
อืม
อืมที่พี่เฟรดบอกว่าอยากให้คุยกับยายเพราะอย่างน้อยเราก็จะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพอเราได้คุยกับ social support แล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีค่ามากขึ้นเรามีความหมายกับใครสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะแก้ปัญหาให้เราไม่ได้ก็ตามนะมันพอตอนที่เรารู้สึกสบายใจขึ้นแล้วอะเราถึงจะค่อยคิดออกในขณะที่ตอนที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราเครียดๆบางทีเราคิดไม่ค่อยออกคือเราต้องมี social support ถ้าตรงนี้ช่วยไม่ได้มีสายด่วนสุขภาพจิตที่สามารถโทรไปคุยได้ด้วยเพราะว่าหนูเข้าไปอยู่ในโหมดของการทำร้ายตัวเองด้วย ซึ่งการทำร้ายตัวเองเนี่ยมันเป็นโหมดที่มันจะย้ำคิดย้ำทำแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ด้วย
อืม
นี่คือวิธีที่สามที่จะโทรไปคือเราต้องหา social support อย่างที่บอกไปพอเราสบายใจขึ้นแล้วเราถึงจะมีเวลามานั่งวางแผนชีวิตว่าเฮ้ยฉันเป็นที่รักว่ะฉันมีความหมายฉันมีคุณค่าชีวิตฉันว่าเพราะฉะนั้นฉันจะวางแผนยังไงดีวะฉันจะต้องหางานทำที่อื่นหรือเปล่าหรือว่าฉันจะต้องกลับไปบ้านกลับไปอยู่กับยายสักพักหนึ่งเพราะว่าหมอก็บอกเองว่าอยู่ในสถานะแบบนี้มันมัน toxic อ่ะมันจะทำให้เราสุขภาพกายเราก็แย่ลงสุขภาพใจเราก็แย่ลงแล้วเราก็จะมองไม่เห็นเลยก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยแม้กระทั่งคนที่อยู่ข้างเราเนี่ยเราทำร้ายตัวเองเราก็ยังเขายังไม่สนใจเราเลยคือจริงๆแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีแต่พังอ่ะตอนนี้คืออะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ยังทำให้เรายังอยู่อยากอยู่กับเขาอยู่อ่ะ
รู้ตัวไหมมีไหมมันมีเหตุผลนั้น
คือ
อืม
อยู่ไหมหรือมันไม่มีเลย
มันไม่มีเหตุผลเลยอะค่ะ
แค่ไม่ไม่ไม่เข้มแข็งพอ
เอครับคือเคยอยู่ในสถานภาพที่มีคนทำร้ายเอแบบนี้มาก่อนมาทำร้ายจิตใจหรือว่าไม่ค่อยดูแลทิ้งทิ้งคว้างๆเคยอยู่ในสภาพ toxic relationship นี้มาก่อนหรือเปล่าฮะที่ครอบครัวเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่มีใช่ไหมที่บ้านก็ไม่ได้ทำกับเอแบบนี้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปพี่ว่าเอควรจะมี social support อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คืออยู่ให้ไกลจากสถานที่เกิดเหตุเพราะที่ตรงนี้มันเป็นบ่มสร้างความซึมเศร้าของเธอเธอเป็นส่วนผสมที่ลงไปอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้อะมันจะทำมันจะเป็นพิษกับเธอเธอจำเป็นจะต้องถอยออกมาพี่คิดว่าหลักๆน่าจะประมาณนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน detail พี่ก็ไม่รู้ detail ชีวิตเอหรอกว่าเอจะต้องวางแผนยังไงบ้าง
อืม
อืมพี่ให้กำลังใจเนอะแล้วก็อย่าไปคิดด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นเขารักฉันอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ฉันคิดว่าเดี๋ยวก็จะปรับปรุงตัวเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นแต่จากที่ผ่านมามันเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในระยะอันใกล้พี่กลับรู้สึกว่าที่ยิ่งคบต่อไปเธอจะยิ่งทำร้ายตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะซึมเศร้ามากขึ้นแล้วมันจะยิ่งแย่ลงแย่ลง
ค่ะ
นะครับ
ใครต่อจ๊ะ
พี่เผือกค่ะ
พี่ถามงี้เอ๋เอ๋เอาจริงลึกๆอยากอยากเจอคนที่ดีไหม
ก็อยากอะค่ะ
อยากมีแฟนที่ดีที่เขาไม่มาพูดทำร้ายเราต่อหน้าเพื่อนๆหรือว่าดูแลเราดีๆอยากมีไหม
อยากมีค่ะ
ถ้าให้เลือกได้หลับตาแล้วพรุ่งนี้ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะได้มีแฟนดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติมันทำได้จริงๆนะแบบลืมตาขึ้นมาเอ้ยมีแฟนดีๆมาดูแลเราเอ๋เอาไหม
อยากได้แบบนั้นค่ะ
คือแต่ทุกวันนี้ที่เอ๋กำลังทำอยู่คือเอ๋เสียเวลากับกับคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ไม่ได้ดูแลเอ๋อย่างที่เอ๋ต้องการพี่จะพยายามเลี่ยงคำว่าดีคำว่าเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวหรืออะไรแต่เอาจริงๆแล้วมาวิเคราะห์สิ่งที่เขาทำเขายังไม่ได้ดูแลเอ๋เหมือนที่เอ๋กำลังต้องการใครสักคนมาดูแลเอ๋กำลังเสียเวลากับคนนี้มากเลยเพราะฉะนั้นคิดไว้เลยว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปเนี่ยที่เรายังคาราคาซังอยู่เงี้ยห้านาทีผ่านสิบนาทีผ่านคนดีๆกำลังหายไปเรื่อยๆผู้ชายดีๆที่เอ๋จินตนาการฝันถึงเขาจะเริ่มไปเจอคนรักเขาจะเริ่มไปมีครอบครัวแต่งงานมีลูกเอ๋รู้ตัวอีกทีถ้าพูดง่ายๆในท้องตลาดจะไม่เหลือคนดีเท่าไหร่ละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเอ๋เองครับว่าเราจะหยุดไอการเสียเวลาไปกับคนเนี้ยเมื่อไหร่
ค่ะ
นะผ่านไปวันหนึ่งลองบอกเลยอ่ะวันเนี้ยมีผู้ชายหลายๆคนไปอีกแล้วแต่งงานไปอีกแล้วมีลูกไปอีกแล้วมันจะยิ่งหมดไปเรื่อยๆครับมันจะยิ่งหมดไปเรื่อยๆเวลาเราถามว่าผู้ชายดีๆอยู่ไหนหมดวะบอกอ้าวแล้วได้ได้ตามหาเขาบ้างไหมล่ะไอ้ที่ผ่านมาใช้เวลาไปกับอะไรล่ะเราได้มองหาผู้ชายดีๆบ้างไหมล่ะมาหาเอาตอนเนี้ยเขาไปหมดแล้วเป็นสิ่งที่พี่พยายามจะบอกหลายๆสายที่ที่โทรเข้ามาว่าคุณเสียเวลากับคนแบบเนี้ยเท่ากับไอ้คนที่ดีก็หายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเอ๋อยากเจอนะครับยิ่งเอ๋ออกได้เร็วเท่าไหร่โอกาสที่จะได้เจอคนดีๆก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
แล้วก็หมั่นหาหมออาการของเราเป็นสิ่งที่คุณหมอจะต้องติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วอย่างที่พี่เฟียสบอกเราเคยไปจนถึง stage ที่มันทำร้ายตัวเองแล้วถือว่ามันก็เป็นขั้นที่ค่อนข้างจะรุนแรงค่อนข้างที่จะอันตรายกับชีวิตเราเองละความเจ็บปวดที่เราต้องได้รับเนี่ยสุดท้ายผลลัพธ์ก็ไม่ได้ออกมาอย่างที่เราต้องการด้วยเพราะฉะนั้นหาหมอเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าออกมาได้เมื่อไหร่พี่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแบบมหาศาลเลย
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
จริงๆก็พูดไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครบถ้วนเออเราเราคือคือทุกคนจะเน้นว่าแบบให้ให้รักตัวเองแหละ
เออ อืม
เวลาที่เราเจอรักแย่ๆบางทีเราลืมที่จะรักตัวเองจริงๆนะ
อืม
เราลืมไปว่าเฮ้ยเรามีคุณค่านะเราไม่ได้มีคุณค่ากับคนนี้ถ้าเขาไม่เห็นค่าแต่เรายังมีคุณค่ากับคนรอบข้างหรือเรายังมีประโยชน์ยังทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้มากมายเลยอะความรักที่ไม่ดีพี่ว่ามันเหมือนเสี้ยนตำมืออะคืออาจจะต้องทนเจ็บในการดึงมันออกนิดนึงอะแต่ว่าพอเราดึงออกแล้วเราจะรู้สึกสบายในอนาคตเพราะว่ามันอยู่ในมือเราแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะมันก็เหมือนรักที่ไม่ดีอ่ะเก็บไว้ทำไมอ่ะถ้าเอรู้สึกว่าเพื่อนไม่เข้าใจเอเอกูเป็นเพื่อนมึงเอง
มาแล้ว
เอกูเข้าใจมึงแล้วบอกเลยนะถ้ามันไม่ดีพอหาใหม่ไม่แคร์
นี่อันนี้คือใครแอม
แอมเฮ้ยแอมเพื่อนเอ
แอมเพื่อนเอ๋ แอมเพื่อนเอ๋
เอชีวิตมึงยี่สิบเอ็ดมึงยังต้องเจอแบบเจอรักที่เจ็บและสมหวังรักที่เจ็บและสมหวังมึงยังอีกเยอะเส้นทางอีกไกลฉะนั้นผ่านบทเรียนนี้ไปให้ได้ว่าแบบอ๋อมันเจ็บเป็นแบบนี้เหรอมาสิเดี๋ยวครั้งหน้านะกูเจออีกนะกูเจ็บใหม่ได้อีกมาสิอย่าได้แคร์มันไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เอาชีวิตเราคือแบบเราต้องทำตัวให้มันมีคุณค่าสวยไม่สวยอยู่ที่ใจเราอะชนะไม่ชนะอยู่ที่ใจเราอะนะเอนะ
อืม
ค่ะ
เชื่อพี่ว่าถ้าของที่มันไม่ดีถ้าของที่มันไม่ใช่อ่ะอย่าเก็บมันเอาไว้มันทำร้ายเรา
อืม
มึงไม่มีสิทธิ์ทำร้ายกูมากขนาดนี้กูโตมาจนอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วกูแข็งแกร่งมากแล้วกูคือสเปิร์มที่วิ่งเร็วที่สุดฉะนั้นวันนี้อย่ายอมแพ้
โอเคไหม
ค่ะ
เคนะเว้ยเอ๋
โอเคค่ะ
เราก็อย่าทำร้ายตัวเองอีกนะเว้ย
เออ อืม
เราไม่มีดีกว่านั้นว่ะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
เอ๋ใจดีกับตัวเองหน่อยเนาะรักตัวเองเยอะๆนะคะ
รักตัวเองเยอะๆจ้
ขอบคุณนะคะ
จ้า
าคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ